บางความสุขอะนะ มันเกิดจากการรักตัวเอง พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีความสุขจริงๆ ไม่ใช่อยู่ในจุดที่พยายามมีความสุข วันนี้พาตัวเองออกไปเที่ยว เติมพลังชาร์จใจ ตีตั๋วรถไฟ 120 บาท ไปกลับกรุงเทพกาญจนบุรี เดินทางจากสถานีหัวลำโพง 6:30 น.รถไฟขบวนนี้เป็นขบวนพิเศษนำเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ One day trip ไปน้ำตกไทรโยคน้อย มีแค่วันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น ถึงสถานีนครปฐมเจ้าหน้าที่เขาจะรับออเดอร์ข้าวเช้า แนะนำเลยนะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบไก่ย่างบางตาล อร่อยมากจริงๆ แล้วหมดไปแค่ 140 บาท ของขึ้นชื่อนครปฐมที่เขาคัดมาให้แล้ว อร่อยจริงๆทุกคน มาถึงสถานีนครปฐม 7:45 น.เดินมาจากรถไฟอีกนิดก็จะเห็นเป็นมุมนี้เลยค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์เห็นแล้วก็ต้องหยิบกล้องมาถ่ายรูปเลยค่ะ มูดดีแสงดีมากยามเช้าและเส้นทางนี้นะคะ ก็จะพบกับของกินยามเช้าของกินเยอะมากราคาก็ไม่แพงด้วย เราจะใช้เวลาอยู่ที่สถานีนี้ถึงแค่ 8:35 นะคะ เราก็จะออกจากสถานีนครปฐมเพื่อไปที่สะพานแม่น้ำแควใหญ่ค่ะ มาถึงสะพานแควใหญ่ 11 นาฬิกาเขาจะให้เวลาเราถึงแค่ 25 นาที รถไฟจะหยุดให้เราเที่ยว ตรงข้ามมีตลาดขายพลอยนะคะ เมืองกาญเป็นถิ่นพลอยอัญมณีสวยงาม แวะถ่ายรูปแวะเต้นชิลๆก่อน เวลา 11:25 น.แล้วก็จะมุ่งตรงสู่เส้นทางรถไฟสายมรณะค่ะ เดี๋ยวขอมาคั่นไฮไลท์แต่ละจุดที่รถไฟผ่านกันนะคะ ถ้าเรานั่งรถไฟฝั่งซ้ายขาไปน้ำตกไทรโยคน้อย เราจะพบกับแนวเขาตะนาวศรีและแม่น้ำอเมซอนเมืองไทยอีว่าแต่ถ้าเรานั่งฝั่งขวาไม่ต้องน้อยใจน้อยหน้าจ้ะเราจะได้พบกับแนวโขดหินไร่นาป่าอ้อยมันข้าวโพดชมนกชมไม้สีเขียวขจรที่สำคัญไฮไลท์ที่นี่สายมูห้ามพลาดมือแตะหินแล้วก็มาแตะที่หน้าผากอย่าเอาหน้าผากไปแตะหินนะระวังจะหัวแตกเพราะว่ากันว่าขอพรอะไรก็จะสำเร็จพบเจอแต่ความโชคดี
รถไฟก็เดินทางต่อไป
เป็นจุดที่เราขอยกให้มุมนี้เป็นมุมที่สวยมาก คือเส้นทางรถไฟสายมรณะ ทางรถไฟที่สะท้อนถึงบทเรียนสมัยสงครามโลกครั้งที่2คำกล่าว1ไม้หมอนเท่ากับ1ชีวิต ที่มีเชลยศึกต้องสังเวยชีวิตในการสร้างทางรถไฟสายนี้ ซึ่งเส้นทางก็ผ่านป่าดงดิบภูเขาและแม่น้ำเวลาก็มาถึง 12 นาฬิกาเราก็มาถึงน้ำตกไทรโยคน้อยเขามีเวลาถึงแค่ 14:30 น.ไปนั่งกินนั่งชิลนั่งเล่นน้ำตกสบายใจน้ำเย็นมากเปิดสัมผัสเอาน้ำไปสัมผัสเท้าเอากับข้าวไปสัมผัสเสือกันดูนะคะ ของกินที่ได้มาจากรถไฟก็คืออร่อยมากและไม่แพ้กันก็คือต้องมีหนังสือฮิวใจดีๆ เป็นหนังสือฝึกศัพท์ภาษาอังกฤษไปในตัวด้วยค่ะ แวะขึ้นมาข้างบนก็จะเจอน้ำตกไทรโยคน้อย กินกาแฟชมวิวแล้วเราก็จะเดินทางกลับค่ะ ถึงกรุงเทพน่าจะประมาณสักทุ่มกว่านะคะ ตามเวลาของรถไฟเขาค่ะหยุดใครอยากได้มูดฮิวใจดีๆ ไปดมกลิ่นธรรมชาติแบกเป้ขึ้นเขาค้นพบเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยไปทริปหน้านะคะ